ตึง
<laughs> อย่าพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่บ้าน
พิมพ์
พิมพ์นะคะ แล้วก็จากนั้นคุณยายก็ได้รับของขวัญมา
ขวัญ ของขวัญมาจากคุณครู กัญญา นะคะ กัญญาพรแสงมณีนะคะ ขอบใจมากลูก
ขอบคุณ
อันนี้ลูกศิษย์คุณยาย เข้าไปสอบบรรจุได้อยู่ที่ นครปฐมนะคะ อยู่โรงเรียนกาญจนาก็ได้คิดถึงนะ หลายปีแล้วเลยส่งของขวัญมาให
แล้ว น้อ้งพิมพ์เองค่ะ
โอเคมาเดี๋ยว
เดี๋ยวพิมพ์ยังเป็นคนตัดได้ไหมขอตัด
อ่ะค่อยๆค่อยๆลูก ก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไร นะคะ
ของเล่นหรือเปล่านะ
ขอบใจมากนะ ขอบใจ ที่ยังคิดถึงนะ ถ้า คุณครูก็ได้ฝากส่งไปให้ลุงปื๊ดด้วยอีกกล่องหนึ่งนะคะ ผ่านแม่ผ่านคุณยายนะคะ แล้วก็
ตรงนี้ด้วยคุณยาย
ลูกคนอื่นๆไม่ต้องน้อยใจนะ
ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย
ที่เอากล้วย เอาส้มโอ เอาแกงเป็ด
แกงไก่
แกงเป็ดแกงไก่ แล้วอะไรอีกนะคะ ขนมคุกกี้ กระเช้าแบนหรืออะไรนะคะ
ตรงนี้ด้วยค่ะ
ช่วงนี้โควิดมาไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะคุณยายช่วยแกะ เดี๋ยวจะไม่สวยนะคะ ก็เลยส่งทางไปรษณีย์มาให้คุณยาย ขอบใจมากๆ ขอให้
เอามันเหมือน
พวกเธอนะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์
ว่า มันเป็นของคุณยาย
คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา เจริญในหน้าที่การงาน เดี๋ยวคุณยายอ่านก่อนแทน
คืออะไรคะ
ดูเรื่องนี้ก่อนดิสวัสดีปีใหม่ 2564 ผอ.สุพางค์พิมพ์ชัยและครอบครัว หนูชื่อกัญญาพรแสงมณี ขอขอบพระคุณที่แม่ผอ.พี่ชายอาจารย์ปื๊ดได้ช่วยเหลือดูแลในการสอบบรรจุหนูที่โรงเรียนอู่ทองตั้งแต่ปี 2548 ตอนนี้ได้เป็นครูแล้วสมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ โอ้เป็นคนชัยนาทนะคะ ตอนนี้พักอยู่ที่ศาลายานครปฐมแต่ มีอะไรมั่งคุณพิมพ์หยิบออกมาให้คุณยายดู โอ้อันนี้กันกระแทก
ทำไมมันไม่เป็นของเล่นของน้องพิม
ดูก่อน อันนี้ไม่เป็นของเล่นแต่เป็นของทาน อันนี้อะไรคะดูสิคะนี่แพ็คมาอย่างดีสวยงาม ขอบใจนะลูก ไม่ใช่ขอบใจว่าได้รับของนะ แต่แบบโอ้คุกกี้อ่ะเอาไว้ใครคะคุณตาทานกับกาแฟ อันที่หนึ่งเดี๋ยวดูซินี่อะไรอีก
เอาอันนี้ก่อน
เอานี่คืออะไร
แล้วขอเอาอันนี้ก่อน
ได้ค่ะได้ค่ะ ดูดิอะไรเอ่ยโอ้โหแพ็คมาอย่างสวยงาม ค่อยๆแกะลูกค่อยๆแกะจะเหมือนกัน แต่ยายไม่รู้เอากรรไกรตัดนะคะนิดนึง อันนี้เขาเรียกกันกระแทกน้องพิมพ์ชอบบีบเล่นใช่ไหมมันดังยังไงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กหันหน้าไปทางนู้นหน่อยที่ลูก
นี่ ใหญ่ แป๊ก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  ชอบไผ่ค่ะ
โอเคโอเค โอ้คุกกี้อีกเหมือนกัน ขอบใจมากแพ็กเกจสวยงามมากถ้าใครสนใจติดต่อได้ติดต่อได้
แต่
นี่นะคะโอเค
เอาอันนี้
น้องพิมพ์แกะอันนั้นเดี๋ยวคุณยายแกะตัวนี้
แล้วพี่ไม่อยากแกะทั้งสองอันเลย
ได้ค่ะได้ค่ะเอากล่องนี้ก่อนนะคะ กล่องนี้ก่อน อันนี้จะดู เยอะไปสักนิดหนึ่งนะคะอ่ะถ้าสนใจติดต่อมาได้นะคะ ติดต่อมาทางคุณยายก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะให้เบอร์ติดต่อโอ้คุกกี้อ่ะ
คุกกี้เหมือนกันเล
คุกกี้เหมือนกันให้ใครบ้างคะคุณยายน้องพิมพ์น้องพีท
ย
เนี่ยทางนี้ค่ะคุณยายแกะให้แล้วอ่ะพี่พิมพ์แกะตรงนี้นะคะ
คอนเฟก
อะไรคะ
คอนเฟก
โอ้คอนเฟกโอเค
คอนเฟกใส่ขนมเป็นตัวของเธอ
อ่ะ อ่ะ ขอบใจ ขอบใจลูกๆมาก อันนี้คอนเฟกก็อาหารเพื่อสุขภาพนะคะก็มีน้ำตาลน้อยนะกัญญา homemade อันนี้ทำมือทำเองหลังจากว่างจากการสอนเก่งมากลูกนะคะเอาล่ะขอบใจลูกศิษย์ลูกหา คุณป้าคุณลุงที่ติดตาม
โอเค
YouTube นะคะแล้วสวัสดีก่อน
เดี๋ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาตอนบ้านหลังอันนี้นะคะก็คือเดี๋ยวเราไปกินอะไรบ้านให้ดูนะคะ
จะไปทานนะคะจะไปทานที่ในบ้านนะคะค่ะสวัสดีพร้อมๆกัน
สวัสดี
ติดตามนะคะสวัสดีค่ะบาย